ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านห้ามพลาดนะครับผม สำหรับ ท่านใดนะครับผมที่ชอบหาเหรียญ ราคาแพงขายนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้ว่าวิธีหาเหรียญขายแบบง่ายๆทำแบบไหนนะครับ ซึ่งราคาอาจจะหลักพันหลักหมื่น หลักแสน หรือหลักล้านได้นะครับผมขึ้นอยู่กับชนิดราคาของเหรียญนะครับและก็สภาพความใหม่และความเก่าของเหรียญนะครับผม หลายท่านก็อาจจะยังงงนะครับผมว่าผมนำกระจกเงานะครับผมมาทำไมนะครับผมกระจกเงานะครับผม จะเป็นความรู้ในคลิปนี้ที่ช่วยให้ท่าน รู้เหรียญที่มีราคาหลักพันหลักหมื่น หลักแสนหรือหลักล้านได้ง่ายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับผมว่าทำแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับผมวิธีที่ท่านจะให้กระจกเงานะครับผมซึ่งอยู่ทางด้านหลังนะครับผมของเหรียญนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าเหรียญไหนมีราคานะครับผมสามารถขายได้ในราคาหลักพันหลักหมื่นหลักล้านได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ตั้งเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแบบตัวอย่างที่ผมทำอยู่นี้นะครับผม ให้ทางด้านพระเศียรนะครับผมมาทางด้านหน้านะครับผมหรือด้านหน้าของเหรียญนะครับ อันดับแรกนะครับผมตั้งเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคาเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถ ใช้กระจกนะครับผม บ่งบอกว่าเป็นเหรียญที่มีราคา หรือว่าขายได้นะครับผม ได้ทุกชนิดราคานะครับผม สำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับผม พอท่านตั้งเหรียญขึ้นมานะครับผมแบบนี้แล้วนะครับผม ให้ท่านนะครับผม มองดูด้านหลังของกระจกนะครับผม นี่ครับผม กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับผมเพราะผมใช้มือจับนะครับผม ให้ท่านดูนะครับผมทางด้านหลังของเหรียญนะครับผม หรือ ด้านก้อยนะครับผม ถ้านะครับผม หันขึ้นมาทางเดียวกันนะครับผม กับด้านหน้าเหรียญนะครับผมหรือทางด้านพระเศียรนะครับผม ก็คือ ตรงขึ้นมาทางเดียวกันนะครับผมไม่สลับนะครับผม นั่นแหละครับผมคือเหรียญที่มีราคาแพงและหายากนะครับผมมีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบตัวอย่างนะครับผมที่ผมทำให้ดูอยู่นี้นะครับผมเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับ ก็คือพระเศียรกลับนะครับผม แต่ถ้าทุกท่านตั้งเหรียญขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วทางด้านหลังของเหรียญนะครับผมซึ่งอยู่ในกระจกเงานะครับผม หันขึ้นนะครับผม ไม่ใช่หันแบบนี้นะครับผมคือหันขึ้นนะครับผม นั่นแหละครับผมก็คือเหรียญที่มีราคานะครับ หรือในวงการนักสะสมนะครับผมเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับผม ซึ่งผมก็ เคยให้ความรู้ไปแล้วนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับแต่เป็นวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับผม แต่ใช้กระจกก็คืออีกวิธีการหนึ่งนะครับผมสำหรับเทคนิคที่ผมใช้ทำดูเป็นประจำนะครับผม กระจกนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นบานเล็กขนาดนี้นะครับผมทุกท่านอาจจะเป็นบานใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะครับผม ทุกท่านอาจจะใช้มือนะครับผมจับส่องเลยก็ได้นะครับผมทีนี้ผมมาสาธิตให้เข้าใจง่ายนะครับผมว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นพระเศียรกลับจะไม่มีราคานะครับผม แต่ถ้าท่านส่องดูแล้วนะครับผมไม่เหมือนในรูปนะครับผม จะมีราคานะครับยิ่งตรงเลยนะครับผม ก็จะมีราคานะครับ หลักพันหลัก หมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับผมแล้วแต่ชนิดของเหรียญนะครับผม หลักร้อยก็มีนะครับถ้าเป็นเหรียญชนิดราคา1 บาทนะครับผมถ้าพระเศียรตรงก็อาจจะอยู่หลักร้อยนะครับผม ถ้าสวยๆเลยก็อาจจะหลักพันนะครับผมแต่ถ้า สิ่งเหล่านี้นะครับผมก็คือพระเศียรตรงนะครับผมเกิดขึ้นอยู่กับเหรียญที่หายาก อยู่แล้วนะครับผม อาทิเช่นถ้าเหรียญ1 บาทนะครับผม ก็เป็นปีพ.ศ. 2529นะครับผมถ้าชนิดราคา1 บาทนะครับผม เพราะปกติแล้วถ้าเป็นพระเศียรกลับธรรมดาก็ราคาก็ 400-500 นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นกับเหรียญ ชนิดราคา5 บาทนะครับผม เป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับผมซึ่งถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับธรรมดาก็ ราคา 3-4 พันอยู่แล้วนะครับผมถ้าสวยๆนะครับ ยิ่งจะมาเป็น เหรียญ พระเศียรตรงอีกนะครับผมก็จะบวกราคาเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม อาจจะหลักหมื่นได้นะครับผมถ้าสวยๆนะครับแล้วถ้าเกิดขึ้นกับเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับผม ซึ่งเกิดขึ้นกับเหรียญปีพ.ศ. 2533 นะครับผม แน่นอนครับหลักล้านแน่นอนครับผมถ้าสวยๆนะครับผม เพราะว่าเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับผมเหรียญหมุนเวียนนะครับผมรัชกาลที่9นะครับ ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2533 นะครับผมก็ถ้าสวยๆก็ราคา 4-5 แสนอยู่แล้วนะครับผม ยิ่งจะเป็นเหรียญพระเศียรตรงอีกนะครับผมก็จะบวกราคาขึ้นแน่นอนครับหลักล้านแน่นอนครับถ้าเป็นปีพ.ศ. 2533 นะครับผม สำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรัชกาลที่9ชนิดราคา10 บาทนะครับผมแต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะครับผมเพราะว่า เหรียญปีพ.ศ. 2533 นะครับผมสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับผม รัชกาลที่9นะครับก็มีการผลิตแค่100 เหรียญนะครับผม แต่ ผมยกตัวอย่างนะครับผม ว่าการที่จะมีราคา จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ราคาจะบวกขึ้นจะเป็นแบบนี้นะครับผมทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมให้ท่านสังเกตนะครับผมให้ทุกท่านตั้งเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับผม หันทางด้านพระเศียรนะครับผมมาทางด้านหน้านะครับแล้วก็ ท่านส่องดูที่กระจกเงานะครับผม ทางด้านหลังของเหรียญนะครับผมหรือทางด้านก้อยของเหรียญนะครับผม ถ้าหันกลับกันนะครับผมสลับกันนะครับจะเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับผมจะไม่มีราคานะครับถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับผม แต่ถ้าท่านส่องดูแล้วนะครับผม หันขึ้นทางเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะทางด้านพระเศียร หรือว่าทางด้านหลังของเหรียญนะครับผม แสดงว่าเป็นเหรียญแบบ พระเศียรตรงนะครับผมหรือในวงการนักสะสมเรียกว่าเหรียญตลกนะครับผมแต่เป็นตลกแบบพระเศียรตรงนะครับผมซึ่งจะมีราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหนนะครับผม มีราคาแน่นอนครับก็ขึ้นอยู่กับชนิดราคาของเหรียญนะครับผมและสภาพความสวยของเหรียญนะครับผมที่จะราคาเท่าไหร่นะครับผมและก็ ขึ้นอยู่กับคนซื้อและคนขายจะตกลงเห็นชอบกันณเวลานั้นนะครับผมเวลาซื้อขายกันนะครับเรื่องของราคานะครับผมก็ให้ท่านสังเกตนะครับผมหวังว่าทุกท่านก็คงจะไม่งงนะครับผม ก็สามารถแคปหน้าจอไว้แล้วก็ ดูตามผมนะครับถ้าตั้งขึ้นมาแล้วนะครับผม ด้านพระเศียรและด้านหลังของเหรียญนะครับผม สลับกันนะครับผมจะเป็นเหรียญปกติทันทีนะครับผมไม่มีราคาอะไรนะครับผมนอกจากจะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับผมส่วนถ้าท่านใดสงสัยว่าเหรียญผลิตน้อยทุกชนิดราคานะครับผมมีเหรียญ ปีพ.ศ.ไหนบ้างก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะครับผมเพราะว่าผมทำความรู้ไว้ อยู่นะครับผม ก็ลองเลื่อนๆหาดูนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เรื่อง การดูเหรียญพระเศียรตรงนะครับผมแบบง่ายๆนะครับผม ว่าดูยังไงนะครับผมโดยการใช้กระจกเงานะครับผมแบบนี้นะครับผมทุกท่านลองทำดูนะครับผม จะเป็นกระจกบานเล็กบานใหญ่ก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ท่านจะ มีวิธีการ ส่องนะครับผม แต่ผม ตั้งไว้แบบนี้เพื่อเป็นการสาธิตให้รู้นะครับผมว่าด้านพระเศียรกับด้านก้อยนะครับผม ให้หันขึ้นทางเดียวกันนะครับผมถึงจะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับหรือเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับผม แต่ถ้าสลับกันแบบนี้นะครับผมเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ